ว้าวมันคือหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าจริงๆแล้วเธอได้อะไรมาเบล ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าเหมือนกันแล้วก็ใหญ่มากเป็นรสช็อกโกแลตด้วย งั้นฉันเป็นคนแรกนะ โอ้ยาวจัง อืม อร่อยเหลือเชื่อ และลูกโป่งก็เจ๋งด้วย โอ้ทีนี้ต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลตกัน แม่จ๋า มันถูกดูดเข้าไปข้างในทำยังไงดี อะไรกันเนี่ย น้ำพุช็อกโกแลตกลายเป็นสีชมพูแล้ว โอ้มอลลี่เธอทำให้ฉันหัวเราะตอนนี้ก็ตาฉันแล้วล่ะ ฮับบ้าบับบ้ารสช็อกโกแลตฉันไม่เคยลองมาก่อนเลย อืมรสชาติสุดยอดมากลูกโป่งก็ด้วย รู้อะไรไหม แต่ว่าฉันยังไม่พอนะต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลตด้วยดีกว่า จุ่มลงไปเลย โอ้โห เจ๋งอะ ใช่แล้ว น้ำพุของเรากลายเป็นสองสี โอ้ ดูเหมือนว่าเราทำมันพังแล้ว พวกเธอดูนี่สิเกมที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเธอและสมาร์ทโฟนของเธอ มาเล่นด้วยกันเรียงโดนัทและก็ชนะดาวน์โหลดเกม Multi Do Sauce ที่ Google Play และ Apple Store โอ้ไม่นะมันคือบะหมี่ที่เผ็ดมากๆ กลิ่นอะไรเนี่ยเหมือนเป็นบ้าเลยมีบางอย่างบูดแน่ๆ มาเบลเธอเริ่มก่อนนะ โอ้ยก็ได้ โอ้ยจะรับมือได้ยังไงเนี่ยสงสัยจังถ้าเลยจะถือว่าลองไหม โอ้แม่จ๋า เผ็ดเป็นบ้าเลย แต่ว่าถ้าเพิ่มช็อกโกแลตลงไปเยอะๆล่ะ แบบนี้ก็ดูน่ากินขึ้นเยอะ อืม กลิ่นช็อกโกแลตมาก รสชาติก็อร่อย แต่ว่ากลิ่นเหมือนอะไรเนี่ย ขอโทษนะมาเบลทั้งหมดเป็นเพราะความผิดของบลูชีสนะ ไม่ต้องพูดแล้วมอลลี่รีบกินให้หมดเร็วๆเข้า แค่พูดก็ง่ายสิ ตอนนี้รอบตัวฉันมีแต่กลิ่นเหม็นๆของชีส โอ๊ยกลิ่นมันแย่มาก ตอนกินกับช็อกโกแลตอาจจะช่วยกันได้ เอาล่ะเป็นไงเป็นกันลองแล้วนะ อย่าแหยง แต่ฉันทำได้แล้ว โอ๊ย อืม แม่จ๋า โอ้โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง อาการแบบนี้ต้องการแพทย์ด่วน เดี๋ยวฉันให้ช็อกโกแลตกับเธอเองนะ เอาละเอาละ อืม ขอบคุณนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เธอคือหมอตัวจริง ยินดีช่วยเพื่อนเสมอ ลูกอม Toxic Waste ได้เวลากลัวแล้ว ส่วนฉันได้กล้วยกับวิปครีม ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยเหรอ มันน่าเบื่อมาก โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันเถอะ เอาล่ะ เราต้องการแม่พิมพ์สำหรับอบ ใส่ช็อกโกแลตเหลวของเราลงไป และจากนั้นก็มาทำเค้กช็อกโกแลตกันเถอะ ใส่แป้งนิดหน่อย แล้วก็ตีแป้งให้เข้ากัน จากนั้นส่งเข้าไปในเตาอบได้ เยี่ยมมาก และต่อไปก็มาทำกล้วยกัน ก่อนอื่นก็ปอกเปลือกออก และต่อไปก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เค้กของเราสุกแล้ว ระวังด้วยมันร้อนนะ อืม กลิ่นหอมน่าอร่อย เอาเค้กใส่จาน ดูสิ มันน่ากินแค่ไหน จากนั้นเอากล้วยที่หั่นบางๆมาเรียงให้สวยงาม และก็บีบวิปครีมลงไป สวยจัง และแน่นอนเราจะขาดช็อกโกแลตไม่ได้ ราดลงไปเยอะๆ ฉันคิดว่าฉันเกิดมาเพื่อเป็นเชฟโดยเฉพาะ เอาล่ะ ได้เวลาลองผลงานเชฟของเราแล้ว พระเจ้ามันดูน่าอร่อยเหลือเกิน อืม ฉันไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อนในชีวิต ย้ำ เร็วเข้าอย่าวอกแวก ลูกอมรอเธออยู่นะ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ให้กินมะนาวทั้งลูกยังดีกว่าอีก มันต้องเปรี้ยวมากโหแม่จ๋า โอ้ รู้อะไรไหม ใส่ลูกอมลงไปในช็อกโกแลตเลยดีกว่า แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ช็อกโกแลตเรืองแสง สุดยอดไปเลย มันต้องสนุกมากแน่ๆ เออ อะไรกันเนี่ย เธอเต้นสามช่าเป็นด้วยเหรอ โอ้โห มันคือทาคิส ในที่สุด ฉันชอบมันฝรั่งทอดมาก ส่วนฉันได้มาร์ชเมลโล่เสียบไม้น่ากินจุง ไม่เลวไม่เลว น่าเสียดายไม่มีไฟอยู่ใกล้ๆ ไม่งั้นฉันคงย่างมันไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็อร่อยอยู่ดี และกินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อย อืม วิเศษไปเลย ฉันชอบไอเดียของการเสียบไม้นะ เพราะงั้น เอามาเสียบมันฝรั่งทอดด้วย ได้จุ่มในช็อกโกแลตได้สะดวกยิ่งขึ้น ฉันรู้สึกว่ามันต้องสุดยอดมาก อืม เป็นรสชาติที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เออ แต่ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้ไม่มีใครบอกฉันเลย อ๋อ นี่ไงไฟที่ฉันต้องการ ได้เวลาย่างมัชเมลโล่ของฉันแล้ว หวังว่าเธอจะไม่โกรธถ้าฉันใช้มัน โอ้เยี่ยมเลย ทุกอย่างพร้อมแล้วสมบูรณ์แบบ นี่เป็นขนมที่ดีที่สุดในโลกเลย มันน่ากลัวมากกว่า งั้นก็เธอลองก่อนเลย ให้ผู้หญิงก่อน ขอบคุณนะหนุ่มๆ แต่รู้ไหม สิ่งที่เจ๋งที่สุดก็คือ น้ำพุนี้สามารถดื่มช็อกโกแลตได้เลยอะ อืม อร่อยจัง โอ้ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว นูเทลล่าของฉันอยู่นี่ ทีนี้ก็ตักมาและเอามารวมกับคุกกี้ และจากนั้นก็เอาไปเคลือบในช็อกโกแลตกัน โอ้ใช่ สวยจังเลย อืม แล้วก็อร่อยด้วย ในตอนที่ฉันกำลังดูโคลอี้กินคุกกี้ ฉันก็ตัดสินใจเล่น Pop It ไปพลาง มันรู้สึกดีมาก และเป็นยาง หมายความว่ามันจะเป็นแม่พิมพ์ที่เข้าท่าสำหรับช็อกโกแลตแสนสวย ต้องดีมากแน่ๆ ถ้าราดช็อกโกแลตสีรุ้งลงไป ชอบไอเดียนี้ไหมเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะ เหลือแค่ต้องแช่แข็ง และนี่ขนมเท่ๆของฉันพร้อมแล้ว โอ้ใช่เลย ฉันพอใจมากๆ อืม อร่อยจัง ดูน่ากินจริงๆอะ โอ้ใช่ ฉันเกือบลืมน้ำพุของตัวเองไปเลย อืมมาลองกัน อืมหวานมาก ในหัวฉันมีแค่สิ่งเดียว มาร์ชเมลโล่เสียบไม้ แล้วก็กินกับช็อกโกแลต เห็นด้วยใช่ไหมฟังดูน่ากินมาก และมันก็ดูสวยมากเลย อืมมาร์ชเมลโล่ละลายเพราะช็อกโกแลตร้อนและละลายอยู่ในปากด้วย ไม่ฉันไม่แบ่งหรอกพวก ถ้าอย่างนั้นฉันจะเอามากินเอง แต่แกล้งดีกว่า เอามาร์ชเมลโล่มา และจากนั้น ก็ใช้พริก ใช่แล้วสิ่งที่เราต้องการเพื่อคนขี้ตะกละ นายไม่เคยลองของหวานแบบนี้มาก่อนแน่ อืมอร่อยจังเลยหยุดไม่ได้แล้ว ความอยากอาหารของฉันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว โอ้ใช่ และชิ้นสุดท้าย มีสีม่วงแล้วก็อร่อยมาก โอ้โอ้ อะไรเนี่ยทำไมทำไมมันเผ็ดล่ะ เพราะว่ามันคือการแก้แค้นของฉันไง โอ้น่าสงสารจัง เมื่อกี้มันรุนแรงมากเลย แกงสำเร็จแล้วแกงสำเร็จ นี่คือโค้กที่เล็กที่สุดในโลก อะไรกันเนี่ย ของแดนนี่ใหญ่มากแต่ว่าโคลอี้ได้โค้กที่ใหญ่ที่สุดเลย อะไรให้ฉันเป็นคนแรกเหรอ แทบไม่มีอะไรให้ดื่มอ่ะ อืมอร่อยจัง น่าเสียดายที่หมดเร็วจัง โอ๊ย โทษที เอาล่ะงั้นก็เพื่อจะดื่มโคลาต้องเปิดฝาก่อนแต่ว่ามันไม่ใช่งานง่ายๆเลย โอ้เร็วเข้าสิ เออทำไมมันยากขนาดนี้เปิดแล้ว โอ้โห เปิดขวดได้แล้วแต่ไม่มีโค้กเหลือเลย โอ๊ยดูและเรียนรู้นะหนุ่มๆ เดี๋ยวฉันแสดงวิธีดื่มโค้กให้พวกนายดู อืม รสโปรดของฉัน ฉันก็อยากดื่มโค้กเหมือนกัน ดูเหมือนว่าฉันมีแผนการฉลาดๆแล้ว โคลอี้คงเดาไม่ได้ด้วยซ้ำว่าโค้กของเธอหายไปไหน โอ้โห พุ่งออกมาแรงมาก อ่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่ได้ดื่มแล้วแบบนี้นะ เควนตินมีพิรุธ เธอพูดถึงอะไรอ่ะ โอ้ นี่มันแย่ที่สุดเลย โทษทีนะทุกคน ดูเหมือนว่าฉันจะดื่มมากเกินไป ทำไมไอศครีมถึงมีกลิ่นเหม็นแบบนี้อะ เพราะว่ามันคือรสหัวหอม โอ้ เควนติน นายโชคดีนะ แม่จ๋างั้นนายเริ่มก่อน ก็ได้ แน่นอนว่ามันเหม็น แต่ว่าฉันต้องลอง ทำอะไรไม่ได้แล้ว ฉันกินหมดตอนนี้ตาโคลอี้แล้ว แค่ได้กลิ่นฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว แต่ว่า ถ้ามีไม้เหน็บจมูกล่ะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ทีนี้ฉันก็พร้อมกินแล้ว โอ้ ดูเหมือนฉันจะคิดผิด มันไม่ใช่มีกลิ่นเหม็นนะ แต่ว่ายังเผ็ดอีกด้วย แล้วก็ฉุนมาก แสบตาจริงๆ พอใส่แว่นก็ดีขึ้น ใช่แล้ว แต่ว่ากินง่ายแต่มันหนาว ใช่แล้ว ต้องมีผ้าพันคออยู่ไหนนะ เขายังชั่ว ทีนี้ก็กินต่อได้ เธอโอเคไหม โอ้ไม่ โคลอี้ อย่าเปิดปากดีกว่า อืม นี่มันฝันร้ายชัดๆ เควนตินตานายแล้ว ไม่ไม่เอาแบบนี้ ฉันไม่อยากตาย โอ้ ไอเดีย ทำไมต้องกินหัวหอมด้วย ในเมื่อไม่ต้องกินก็ได้ เอาล่ะ หัวหอมออกไปแล้ว ต่อไปเอาสตรอเบอรี่สดๆมาแทน แบบนี้มันคนละเรื่องเลย เจ๋งเลยใช่ไหมที่ฉันคิด เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มาเริ่มกินกันเลย กินสตรอเบอรี่ก่อน อืม อร่อยมาก เควนติน ให้เราลองบ้างได้ไหมอะ แน่นอนเลยเลยเพื่อนๆเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าตกลงกับอะไรอยู่ อืม เจ๋ง วิเศษไปเลย สตรอเบอรี่สดๆอะไรจะดีกว่านี้ เห็นด้วย กินสิกินอีกไม่นานพวกเธอต้องเสียใจกับเรื่องนี้ฮะ นั่นไงมาแล้ว โอ้ยยังมีหัวหอมเหลืออยู่อะแกงได้สำเร็จ ดูขวดของเควนตินสิ มันคือซอสพริกอะโอ้แม่จ๋า ฉันจะไม่กินเป็นคนแรกนะ ไม่เอาเด็ดขาด ใช่แล้วคนแรกต้องเป็นแดนนี่ ถามจริง เฮ้ยพวกเธอ ขอให้ฉันโชคดีนะ เออ มันเผ็ดมากแต่ฉันลองแล้ว แดนนี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะลืมอะไรหรือเปล่าจริงๆยังมีอีกครึ่งขวด เพื่อนๆทำไมใจร้ายจัง โอ้รู้ไหมฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง เอาขวดที่ใหญ่กว่ามา เทซอสลงไป แล้วก็เจือจางกับน้ำ แบบนี้มันจะไม่เผ็ดเหมือนแต่ก่อนแน่ และฉันสามารถดื่มได้เหมือนดื่มน้ำผลไม้หรือว่าคล้ายๆมั้ง เขย่านิดหน่อย แล้วก็มาลองกันเถอะ โอ้ เผ็ดแต่ว่าก็กินได้ ใช่แล้ว ดูอันตรายจริง เควนตินนายต้องกินแล้วนะอย่านั่งเฉยๆ โอ้ย นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่พอใจเลย โอ้ แต่ว่าแดนนี่กินกับน้ำได้ น่าอิจฉาจังทำไมฉันไม่คิดได้บ้างนะ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเขาดีกว่า แล้วเข้ากินเยอะๆเพื่อน ลุยเลยดื่มดื่มดื่ม ทำไมนายทำแบบนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาใกล้ๆขวดแล้วก็เผาให้มันเป็นจุน นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันจะได้ไม่ต้องกินซอสอีก เอาล่ะ เยี่ยมเลย ฉันคืออัจฉริยะตีมือกันหน่อย โอ้ย เออนมนม อยากจะพูดอะไรกับฉันไหม โอ้ดูเหมือนไฟจะไม่ได้ไหม้แค่ซอสแต่เผาโคลอี้ไปด้วย